สวัสดีครับ ทุกวันนี้ช่องรายการโทรทัศน์ของประเทศไทยเรามีเยอะมากนะครับ เพราะเรามีดาวเทียมไทยคมเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่ง ระบบที่ออกอากาศ โทรทัศน์ประเทศไทยเราก็มีทั้งฟรีทีวีและทีวีที่บอกรับเป็นสมาชิกหรือทีวีต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับ สำหรับ ฟรีทีวีก็จะให้ความสำคัญกับดิจิตอลทีวีเพราะว่าส่วนมากแล้วชาวบ้านก็จะดูเยอะ เริ่มต้นตั้งแต่ ช่อง1สุดท้ายที่ช่องหมายเลข36คือ PPTV นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่องทีวีดาวเทียม ซึ่งไม่ใช่ทีวีดิจิตอล ก็ส่วนใหญ่ก็จะขายของเป็นส่วนมากก็ไม่ค่อยดูกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ที่เราจะดูกันส่วนมากก็ดิจิตอลทีวีก็จะกดปุ่ม ขึ้นลงนี่นะครับ คือช่องเพิ่มขึ้นหรือลด แล้วก็ซ้ายขวาลดเสียงเพิ่มเสียงก็จะง่าย แต่ปัจจุบันนี้หลังจากที่ กล่องเกิด OTA ขึ้นมาครับ เปลี่ยนแปลงช่องก็ปรากฏว่ามีช่องที่ขายของ และมีช่องการเมือง และบางช่องก็ไม่มีสัญญาณ เข้ามาอยู่ในกลุ่มดิจิตอลทีวี ซึ่งได้ถามสมาชิกคนที่บ้านแล้วก็บอกว่าช่องพวกนี้ไม่ดู โดยเฉพาะช่องการเมืองนี่ไม่ดูครับ ไม่มีใครดูจริงๆ ผมก็จะทำการลบ ซึ่ง ช่องดาวเทียมที่เราจะลบนี้ก็เป็นดาวเทียม ของไทยคมระบบ C band นะครับ ก็คือเป็นจานโปร่ง ส่วนใหญ่ก็จะสีดำที่เห็นแบบนั้นนะครับ เพื่อให้สะดวกกับการใช้งานของสมาชิกที่บ้าน ไม่ต้องมานั่งกด เพิ่มหรือกดลบหลายๆ ครั้ง กดข้าม อันดับแรกก็ เราก็จะใช้ รีโมทของกล่องดาวเทียมนี้นะครับ กดคำว่าเมนูครับ เข้ามา ซ้ายมือเราจะเห็นคำว่ารายการช่องกดปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มกลางนี้นะครับ เราจะเจอคำว่า รายการทีวี รายการสถานีวิทยุก็คือสถานีวิทยุดาวเทียมนั่นเอง ลบช่องเราก็ไม่ลบนะครับรายการโปรดและช่องอะไรแล้วก็ไม่ เราไม่ต้องการในที่นี้เราจะลบช่องเท่านั้นแล้วก็อยู่ที่คำว่ารายการทีวีเนี่ยกดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ ก็ จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่องหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่ง เราก็คงไม่ลบ แต่หมายเลข7เนี่ยครับ กดเข้าไปปรากฏว่าไม่มีสัญญาณนะครับ จอมืด จอดำอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะกดปุ่มสีฟ้า ซึ่งบนทีวี เขาจะบอกว่าลบนะครับ ปุ่มสีฟ้า บนรีโมทนี่นะครับ เขาจะบอกว่าลบ เมื่อเรากดไปแล้วเราจะเห็น สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายคูณอย่างนี้นะครับ ที่ช่อง T Sport นี่นะครับ จากนั้นเราจะลบช่องไหนก็ กดไปเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะใช้วิธีไล่กันกดบนล่างอย่างเงี้ย บางครั้งเราต้องไปนั่งข้ามช่องที่เราไม่เคยดูเลย โดยเฉพาะช่องขายของมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยครับ หมายเลข17นี่นะครับ ไม่ใช่ดิจิตอลทีวีจะเข้ามาได้ไง ผมก็จะกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ JKN กดปุ่มสีน้ำเงิน ช่อง21เนี่ยครับไทยบ้านขายของกดสีน้ำเงิน22ไม่มีใครดูเลย JKN 18ก็ไม่มีใครดูเลยครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ26นี่ก็ขายของครับ ก็จะกดปุ่ม สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ซึ่ง บนทีวีเราจะเห็นว่าปุ่มสีน้ำเงินเขาจะบอกว่าลบ เมื่อเรากดก็จะลบช่องนะครับ28ช่องขายของอีกแล้วครับ ก็กดปุ่มสีน้ำเงิน เราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายลบหรือคูณอยู่ที่ช่องที่เรากดลบนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับสำหรับช่อง ขายของช่องการเมืองหรือช่องที่สมาชิกที่บ้านเราไม่ดู ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ34 35 36ทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเลยช่อง36คือ PPTV ไปแล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันซึ่งเราไม่ดูอยู่แล้วลบให้ดูอีก2ช่องก็ได้ครับก็คือกด สีเงินพร้อมกันเลยแล้วดูนะครับ1ครับ กดอีกอันก็ได้ ก็จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับคือว่าเราลบ หลังจากนั้นแล้วเราก็ กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับปุ่มกลางนี้นะครับ ตกลงไหมคุณแน่ใจหรือไม่ว่าจะบันทึก แล้วก็กดซ้ายขวานะครับแล้วกดปุ่มซ้ายมาที่คำว่า yes แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูกันนะครับ ว่าช่องที่เราลบได้หายไปไหม เริ่มต้นตั้งแต่ช่องหนึ่งเลยนะครับ ช่องนี้ครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า เปิดเสียงให้ฟัง
พ่อแม่ของผู้ใหญ่แอ้น
ก็จะเหลือแต่ช่องปกติ
นี้เป็นชื่อร้าน
ธรรมดาที่
หรือดูสถานที่ท่องเที่ยวอันน่าสนใจ
สมาชิกในบ้านหรือว่า
ไปดูครับว่าเราอยาก
คนปกติก็จะนิยมดูกันนะครับ
ตอนกลางแม่น้ำโขง
นี่ครับ
แผ่นบางๆแล้ว
ช่อง ที่เราไม่ดูก็จะหายไปแล้วครับ
ไม่
ครับ ช่อง 36 PPTV ก็จะเป็นช่องสุดท้ายนะครับ ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ เพราะเราก็จะไม่ไปแตะลบไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่า
ประสิทธิภาพ
ช่องดาวเทียมช่องประเทศไทยเยอะมาก โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้ตัดต่อคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ